ตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ หรือว่าแบบเราเราไม่ว่างอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบว่าเออไม่ได้ไปกินลันช์ด้วยนะเพราะว่าแบบติดถ่ายหนังอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวถ้าถ้าถ้าเสร็จแล้วแบบ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะไปหาอะไรเงี้ยครับ งานหนักมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วเราก็ เราเองพอได้มีโอกาสได้ทำงานหนักๆเหมือนกันก็เลยแบบรู้สึกว่า เออแบบเขาเป็นคนที่อดทนแล้วก็แข็งแบบแข็งแรงมากๆอะไรเงี้ยครับทั้งทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็จิตใจด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ รู้สึกภูมิใจในตัวเขาอะไรเงี้ยแล้วก็ เรารู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าเขาหมดโปรเจกต์หลายๆอย่างไปในปีนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราอยากให้เขาได้แบบมีเวลาพักผ่อนมีเวลาเที่ยวอะไรเงี้ยของเขาอะไรเงี้ยหรือว่า
เขาสวยขึ้นทุกวันตามที่เรา
อ๋อใช่แน่นอนแน่นอนเราทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเขาสวยขึ้นทุกวัน
แสดงว่านี่ แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ใช่การอวยพรครั้งสุดท้ายในฐานะแฟน อยากปีหน้าได้อีกปีหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ ยังครับยังตอนนี้ก็เราจริงๆเราก็เลื่อนไปยังไม่มีกำหนดครับ ใช่ครับ
โอเค
แต่ว่าแฟนก็คือ รักยาก
เฮ้ย
ครับผม
รักมากกว่าเดิม
อ๋อ ครับครับ ครับเหมือนเดิมครับ